สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พบกับผมคือเก่าครับ ต้อมแซ่บครับผม ต้อมแซ่บครับผม มื้อนี้มาในเมนูซอยจุ๊ ในช่อง NuraZabXZab Family ครับผม NuraZabXZab Family ครับ มื้อนี้ซอยจุ๊ครับ ซอยจุ๊ตับกับเนื้อนะครับ ได้กะหล่ำหั่นซอย ใบสะระแหน่ บักพริกโพน หน่วยใหญ่ๆ จัดพวดพวด ผักสะเดา แล้วก็บักมะระ เขาว่ามะระหวาน มะระหวานครับผม เป็นลูกป้อมๆ นะครับ คือจั่งบักสีดานี่พี่น้อง นะครับ นี่ครับ หอมแดงพี่น้อง นี่ได้แจ่วพี่น้อง แจ่ว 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 แจ่วครับ แจ่วขมๆ ยั่วๆ ครับ เนื้อครับ โอ้ หอมห่วยๆ พี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก่อนใดก็แก้คาวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กินเนื้อ การกินเนื้อกินหนังต้องแก้คาวพี่น้องนะครับ กินแล้วก็สิได้ออกไปเฮ็ดงานนะครับพี่น้อง ซอยจุ๊ วันนี้ซอยจุ๊ซื่อๆ ครับ โอ้ อากาศมันเปลี่ยนแปลงพี่น้อง ก็เกิดกากาศจักหน่อยนะครับ เมื่อวานพัทยาฝนตกพี่น้อง กลับมาหนาวอีกแล้ว ฮ้อนหนาวฝนตก อู้ สารพัดสารเพ มา มาพี่น้องมา เว้าหลายอย่าห่างครับผม คือแกะยากเลยเนี่ย บักหัวหอมเนี่ย เอา นี่ หอมใหญ่สดๆ ครับพี่น้อง คัดใส่เลยพี่น้อง หอมคัดมาแล้วเรียบร้อยแล้ว แล้วทางฝั่งศรีสะเกษบ้านเฮานะครับ อันข้างล่างนี่จักว่าเพิ่นนั่นดูอิหยังกวดครัวขวกอยู่พี่น้องเอ้ย คันข่อยบ่กิน คันข่อยบ่อัดคลิปก็บ่กวด สิสาดน้ำใส่เลยพี่น้อง นี่ครับ หอม หอมแดง มา มาครับ ตับก่อนนะครับ ตับกับเนื้อ ไปเลยครับ ขอจับถ้วยแก้วนะครับเด้อ จับถ้วยแก้วครับ ผักสะระแหน่ ของชอบ พี่น้อง เนาะ ตอนครับ กะหล่ำหั่นฝอย เนื้อนิ่มเลยพี่น้องครับ เนื้อใสๆ พี่น้อง เนื้อใสๆ ทบเลยครับ ทบสอง ยกถ้วยแจ่วได้เลยพี่น้องเนาะ สะเดา ไปเลยกระเทียม น้อยๆ หั่นเป็นแว่นครับ แซ่บครับ มันเป็นอย่างไรเนี่ย บางๆ ครับ ตับก็สดๆ พี่น้อง เบิ่งสายปิ้งเลยครับ บ่ซ้ำเด้ครับ บ่ซ้ำเด้ แจ่วยั่วๆ ครับ จบเนาะ เอา เดี๋ยวพอใช้สามเลยป่ะนี่ เนื้อสันเลยพี่น้อง ได้เนื้อสันมา เนื้อสันมาแล้ว ผมเลาะมันออก ผมเอามันมันครับ เอาแต่เนื้อครับ ล้วนๆ เลย มันมีน้อยเดียว เข้าท่าพี่น้อง มะระน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ช่วยหน่อย คือจั่งบักสีดานี่พี่น้อง คือจั่งบักฝรั่ง บักสีดาว่าซั่นล่ะ บางคนก็อาจจะบ่ฮู้บักสีดาคืออิหยัง บักฝรั่งนะครับ คือกันครับ บักฝรั่งกิมจู เมื่อฝากของกระดาษเนาะพี่น้อง มันก็อยากกินนำ มันก็แกล้งได้บ่ เอาละ แล้วแต่เพิ่นเนาะ ของไผของมัน ก็สิเสียงดังจักหน่อยนะพี่น้อง ก่อนออกไปเฮ็ดงานก็เป็นจั่งซี้แหละครับ คนมันก็ตื่นหมดแล้วนะพี่น้อง ก็ลุงตุงนั่งเสียงดังนะครับ เต็มปากเต็มคำดีเลยพี่น้อง พริกขมนะพี่น้อง เบิ่งเนื้อบักพริก ปวดซั่วอยู่ นี่มันสิติดมันจักหน่อยครับพี่น้องครับ นี่มีมันมาแล้วจักหน่อยหนึ่ง ผมบ่ได้เลาะออกมานี่ โอ้โห ยักษ์เจ๋งอย่างนี้พี่น้อง เอาทีละหน่อยพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดผมด้วยเลยบ่พี่น้องไป ครับ เนื้อครับ ใสๆ เลยครับ สะเดา <coughs> สะเดาเริ่มนี่แล้ว ตับครับ ตับต้องใส่กับเนื้อพี่น้อง เดี๋ยว เป็นเขียวๆ นี่เผ็ดจังนะพี่น้อง ด้วยมันใหญ่พร้อมแล้ว โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ย มา มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเชิญ มากินนำกันอีกเทื่อนึง มาเชิญ เชิญอีกเทื่อนึงครับ โอ้ย มาครับ แจ่วก็ เผ็ดหลายขี้มูกแตกแล้วเนาะ หวานบ่เผ็ด เนาะ ตับ หมดเลย พูน จุ่มคัก จุ่มคักพี่น้อง แจ่วฉ่ำๆ จุ่มคัก พูนละ พี่น้อง ผมสิบอก อย่าไปท้ากันเด้อครับ ว่าบักพริกเขียวบ่เผ็ดนะ เปิด ตอนนั้นครับ เนี่ย เนื้อใหญ่พร้อมเลยพี่น้อง เผ็ดคักพี่น้อง โอ้โห เนื้อไหม ออนซอนเนื้อพี่น้อง สดหลาย พันกัน พันได้กัน ห่อได้กันครับนี่ นี่ครับ นี่ตัวเอกคักบ่นี่ แจ่ว นี่ครับ สิมีมันจักหน่อยครับ มันเนื้อสัน มันสิติดจักหน่อย บ่คือเนื้อเสือเด้ครับ เนื้อเสือมันก็สิหยาบกว่า ตากล้องบ่ได้กินข้าวกินน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ ยำโดนหน่อยนึงพี่น้อง ซ้อนตับพี่น้องเอ้ย มาตับ บ่ฮอดครับ เฮ็ดเป็นแซนด์วิชไปเลย พันเลยครับ นี่ครับ นี่ ม้วนใส่บาดนี่ เนื้อดี เนื้อดีพี่น้อง ครับ จบเลย นี่ เนื้อโปะอีกทีครับ จับขึ้นมาบัดนี้พี่น้อง นี่ สุแจ่วฮะ บักมะระนี่ ไว้ที่โดนๆ มื้อก่อนนะครับ ถ้าเรามากินมื้อแรกด้วย มันจะมียางเหนียวๆ ติดปากครับผม เอาไว้โดนมื้อแล้ว ยางสิบ่มี กรอบคือเก่า ติดมันนิดหน่อยพี่น้อง ยำยากเลยเนี่ย เหมาะในการลวกจิ้มพี่น้อง แบบนี้ครับ การลวกจิ้ม แจ่วคักๆ เนาะ โอ้ มันติดมันก็จักหน่อยครับ หยาบจักหน่อย เพราะมีเอ็นพร้อม เอ็นสันหลังมันนะครับเนาะ แต่ก็แซ่บเลยครับ ตกใจ ตกใจพี่น้อง แจ่วกับเบิดเลย ข้างห้องก็จังมึงคือแกล้งกูนี่เนาะ เอาสู ลูกพริกอีกก็ โอ้โห เผ็ดครับพี่น้อง ย่านแสบท้อง ยามเฮ็ดงานหาของห้องน้ำยากครับผม เนาะ เอาละพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับผม ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ที่เข้ามารับชมรับเบิ่ง ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ผมทุกๆคลิป ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ผมทุกๆคลิปและคลิปต่อๆไปนะครับผม ฝากแค่ช่องแอด NuraZabXZab ก่อน คันเข้าไปกดนะครับ ต้องมีแอดข้างหน้านะครับ แอด NuraZabXZab ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกผู้ทุกคนครับผม ขอบคุณครับ